ไปดูอีกความเคลื่อนไหวค่ะคุณสุภชัยของบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือ SAWAD นั่นเองนะคะล่าสุดทางคุณธิดาแก้วบุตตาเนี่ยออกมาเปิดเผยข้อมูลนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
SAWAD เขามีการพัฒนาเป็นเทคโนโลยีด้านการเงินค่ะคุณสุภชัย
อืม
ตอนนี้เนี่ยใครอยากจะทำธุรกรรมกับทางศรีสวัสดิ์เนี่ยไม่ต้องไปตามสาขาแล้วนะเขาออกเป็นแอปพลิเคชันศรีสวัสดิ์ค่ะ
ครับ อา อืม
ภายใต้สโลแกนของเขาก็คือแอปดีชีวิตคล่องที่ต้องมีติดเครื่อง
ครับ อา
มีติดเครื่องไว้เนี่ยชีวิตคล่องตัวเลยนะคะ
ครับ
ซึ่งแอปพลิเคชันนี้เนี่ยก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะรวมตอนนี้เนี่ยสักเก้าเดือนนะคะมียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่น ครั้งจากฐานลูกค้าทั้งหมดเนี่ยสองล้านรายด้วยกันซึ่งทาง SAWAD เขาบอกว่าตอนนี้เตรียมจะผลักดันให้มีการใช้บริการผ่านแอปต่อเนื่องโดยคาดหวังนะคะว่าลูกค้าทั้งหมดเนี่ยสองล้านรายจะดาวน์โหลดแอปทั้งหมดค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าดูเป้าหมายในการพัฒนาแอปศรีสวัสดิ์เลยคุณสุภชัย
ครับ
หลักๆเนี่ยนะคะก็คือเพื่อต้องการจะลดต้นทุนทางการเงินของธุรกิจรวมถึงดูแลคุณภาพหนี้ด้วยเพราะว่าถ้าไปดูธุรกิจของทางศรีสวัสดิ์เขาเองเนี่ยค่าใช้จ่ายหลักๆของเขาเลยคุณผู้ชม
ครับ
มีสองส่วนด้วยกันนะคะ
อือฮึ
นั่นก็คือค่าใช้จ่ายในด้านของพนักงานที่อยู่ให้บริการตามสาขาต่างๆเนี่ยค่ะอันนี้เป็นต้นทุนหลักเลยเหมือนกัน
อา ครับ อือฮึ
ที่เป็นค่าใช้จ่ายหลักส่วนอีกหนึ่งส่วนก็คือค่าใช้จ่ายด้านค่าเช่าสาขาค่ะจะไปที่ไหนเนี่ยค่าเช่าพื้นที่มีแน่นอนนะคะที่จะสามารถให้บริการลูกค้าได้แบบครบวงจร
ครับ อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยทางคุณธิดาบอกว่ามีความเป็นไปได้นะคะที่ SAWAD เนี่ยจะพิจารณาลดจำนวนสาขาลงหรือว่าอาจจะเริ่มในอีกสักสามปีข้างหน้าก็คือจะไปเน้นที่สาขาที่มีค่าเช่าสูงเช่นในพื้นที่ของกรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่แล้วก็พัทยาตรงนี้เนี่ยอาจจะลดสาขาลงค่ะ
อือฮึ อือฮึ ครับ อืม อืม นะครับ แล้วก็จากสาขาตรงนี้นะฮะ ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย เอ่อ ทาง SAWAD เองเขามีสาขารวมๆอยู่ตอนนี้ โอ้โห ห้าพันห้าร้อย ถึง ห้าพันหกร้อย สาขานะ
ค่ะ
ส่วนปีหน้าก็ยังมีการขยายเพิ่มในบางพื้นที่นะครับ ซึ่งลูกค้ายังเข้าไม่ถึงก็มีเป้าหมายเฉลี่ยนะฮะ ก็วันละสาขานะ ก็เอาง่ายๆคือปีหนึ่งก็ประมาณสักสาม เอ่อ สามร้อยหกสิบห้า สาขาโดยเฉลี่ยประมาณนั้นนะครับ แต่จุดที่น่าสนใจประเด็นตรงนี้ฮะ ผมว่าน่าสนใจนะครับว่าการปรับลดสาขาที่บอกว่าอาจจะต้องลดสาขาลงบ้าง ไอ้สาขาที่มีต้นทุนที่สูง อันนี้มันเข้าธีมกลยุทธ์ที่ผมอาจจะใช้คำว่าตัดสาขาเพื่อต่อ margin หรือเปล่า เพื่อต่อ margin เพื่อเติม
อ๋อ
margin ตัด ตัดสาขาเพื่อเติม margin
อืม
เพราะอย่าลืมนะฮะว่าถ้าไปดูในงบการเงินของ SAWAD ในช่วงที่ผ่านมาสัก สามสี่ ปีตั้งแต่ปี หกสาม หกสี่ หกห้า มาจนถึงปัจจุบันนะครับ เออปกติอัตรากำไรสุทธิลองไปดูนะฮะว่าคืออย่างปี หกสาม ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วปี
ค่ะ
หกสี่ หกห้า หกหก เนี่ยก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณสัก สาม สี่สิบ ปลายๆ สี่สิบถึงสี่สิบ ปลายๆ เอ้ย เกือบ เกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะโดยเฉลี่ย แต่ปรากฏว่าในปี สองพันหกสิบหก ที่ผ่านมา อัตรากำไรสุทธิมันต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณยานัน
อืม
ประมาณสักยี่สิบกว่าแล้วครึ่งแรกของปีนี้เนี่ยอัตรากำไรสุทธิอยู่ประมาณก็ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันได้เห็นได้ชัดว่าด้วยต้นทุนมันอาจจะสาขามันเป็น
อ๋อ
fixed cost ถูกไหมฮะแล้วการแข่งขันที่สูงไงมันต้องเร่งออกโปรโมชั่นอะไรต่างๆอันแน่นอนมันก็กิน
ค่ะ
margin ไปส่วนหนึ่งแล้วแล้วมาเจอต้นทุนสาขาซึ่งที่SAWAD
อืม
เองเขาบอกว่ามีสาขาที่มีค่าเช่าสูงๆโดยเฉพาะพื้นที่ ในในเมืองต่างๆตัวนี้มันต้องใช้ค่าเช่าสูงถูกไหมค่าเช่าสูงเพราะฉะนั้นพอตัดตรงนี้ออกไปมันจะเป็นการเติม
ค่ะ
margin ให้กับ SAWAD ในอนาคตหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
อืม นอกเหนือจากนี้ค่ะทางคุณธิดาเองก็ยังบอกด้วยนะคะว่าอีกหนึ่งเป้าหมายของแอปพลิเคชันศรีสวัสดิ์ที่พัฒนาเข้ามาเนี่ยคุณสุภชัยคุณผู้ชม
ครับ
ก็คือSAWADเขาต้องการจะไปรุกธุรกิจนายหน้าขายประกันค่ะ
อืม
ผ่านทางแอปพลิเคชันเพราะว่าถ้าดูศักยภาพของการพัฒนาระบบแล้วเนี่ยทำให้เกิดความมั่นใจได้เลยนะคะว่าธุรกิจประกันภายใต้ศรีสวัสดิ์ในปีหน้าเนี่ยน่าจะเติบโตสูงถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
ครับ
จากฐานต่ำที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อือหือ
แล้วก็จะสะท้อนมายังผลประกอบการของSAWADในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเชิงบวกได้ด้วยนะคะ
อืม
อืม
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเอานะถือว่าเป็นการปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่เหมือนกันนะ
ค่ะ
สำหรับSAWADหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการปรับโครงสร้างในเชิงของธุรกิจมาแล้วก็เรียกว่าเอาบริษัทนั้นไปไว้ตรงนั้นตรงนี้ปรับโครงสร้างธุรกิจเสร็จแล้วตอนนี้มาปรับโครงสร้างเรื่องของต้นทุนบ้าง
อ่า
นะฮะเดี๋ยวรอดูว่าผลลัพธ์จะออกมาอย่างไรนะครับ